สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ Mr. Ton ครับผมแล้วก็น้อง
แบงกิโอครับ
อ่าเช่นเคยครับน้องแบงค์จำสถานที่ที่นี่ได้หรือเปล่าครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา
สวัส ใช่ครับ
ที่นี่คือ
บริษัทดอนเดลี่ฟาร์มครับ
อ่าอยู่ในเครือของกระดาษ ดับเบิล เอ นะครับ
ครับ
เช่นเคยครับวันนี้เราตามคลิปที่แล้วเลยครับวันนี้เราได้มาส่งอีกเพิ่มอีกหนึ่งคัน รุ่นเดิมสีเดิมและท่านผู้บริหารเขาแต่งเหมือนเดิม ใส่แผ่นปิดใต้ท้องรถสีแดงด้วยนะกันอะไรนะน้องแบงค์ตัวนั้น
ครับ ครับ คือแผ่นกันใต้ท้อง
ใช่
การกระแทกอะครับ
ใช่
การกระแทกมอเตอร์ด้านหน้ามอเตอร์ด้านหลัง
อืม นี่แหละครับคือรถใช้งานเนี่ยเขาใช้กันจริงๆที่นี่ลองดูบรรยากาศด้านข้างได้เลยนะครับมีแต่รถใช้งานล้วนๆซึ่งเมื่อกี้เนาะพี่ดอยเขาบอกว่ารถของเราเนี่ยใช้ดีมาก
ครับ ดีมากครับใช่ครับ
ลิดดาร่าใช้ดีมากๆและโครงการอนาคตก็คือ รถพนักงานทั้งหมด
ใช่
จะต้องเป็น
ลิดดาร่า
นี่
ล้วน
เรายินดีมากๆนะฮะแล้วเราจะได้มาเรื่อยๆวันนี้เมื่อกี้พี่ดอยเขาแซวว่าไงนะให้เราอะไรมานะเต็นท์
ๆเต็น
เออเขาบอกถ้าเอาเต็นท์มาวันนี้เดี๋ยวเขาจะล้มวัวให้เลย
ล้มไว้เลยนะวันนี้
<laughs> เขาบอกว่าเดี๋ยวโอกาสหน้าดีกว่าเดี๋ยวคันต่อไปพวกเรามาแน่
ใช่ครับ
เอางี้คลิปหน้าถ้าสมมติเราได้มาส่งมอบอีกรอบนั้นเรามาขอกางเต็นท์อยู่แถวนี้ดีกว่า
ดีครับดีครับ
นะนะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันนะครับเดี๋ยวสักครู่เราจะไปทำการส่งมอบกันแล้วโอเคนะน้องแบงค์เนาะ
ครับเชิญครับ
บรรยากาศสวยนะบรรยากาศสวยนะเดี๋ยวเออเห็นนะเห็นนะ โอ้ย บรรยากาศสวยมาก เมื่อกี้ฝนตกนะ พอฝนตกแล้วปุ๊บตรงนี้เขียวเลยอ่ะเห็นนะสวยสวยเป็นเขานะถ้ามีเงินมีตังค์นะจะมาอยู่ที่นี่น้องแบงค์
ต้นไม้ต้นไม้นี่สะท้อนกับแสงระยิบระยับเลยโดนน้ำ
ใช่อยากให้มาเห็นกับตานะครับอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูที่นู่นดีกว่าอ่ะตามมาเลยครับถือกล้องตามมาเลยจ้ะ
เชิญเลยครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูรถกันรถรถเราอยู่ทางนู้นละ ที่จริงอ่ะตอนนี้เรามีบริษัทมีสามคัน
ครับ
แต่ว่าเราเอานั้นเราขับไปคันหนึ่งเพื่อเอาไป
ครับ
service นะครับอ่า
ใช่
service ใช้งานติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติม
ครับ
โอเคไปน้องแบงค์เราไปดูรถกัน
จอดเต็มเลยจอดเต็มเลยเร็ว
อันนี้ที่เรานะนี่ที่เราที่บริษัทเราฮะอันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับนี่ test drive ครับ test drive ใหม่ครับ test drive ที่สาขาขายหมดแล้วครับ ขายหมดแล้วไม่ให้เหลือใช้แล้ว
ขายหมด
นี่ต้องซื้อใหม่มาขับเอานะนี่ นี่ฮะถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วฮะ คันล่าสุดของเราครับ
มีตุกมีน้ำไปด้วยมีน้ำไปด้วยหนึ่ง
อ่า
นี่จะเป็นคู่แฝดกันเลยนะ
ได้ดูดิฮะ สวยงามมาก อันนี้สามแล้วนะฮะน้องแบงค์ อันนี้สามแล้ว ส่งมอบเรื่อยๆนะครับ
ส่งเรื่อยๆ
ก็ต้องขอบคุณครับต้องขอบคุณทางท่านผู้บริหารแล้วก็ทางบริษัท ของในเครือกระดาษ ดับเบิล เอ ด้วยนะครับ ที่ไว้วางใจพวกเรานะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ดูแลไปเรื่อยๆนะครับอ่ะเดี๋ยวหลังจากนี้ให้ดูบรรยากาศ ไม่ต้องตกใจนะฮะไม่ต้องตกใจ
ซื้อจากเราเหมือนกัน
เรา อ่าซื้อไม่รู้ซื้อที่ไหนไม่รู้ <laughs> ไม่แต่คันนี้เนี่ยคันนี้วันที่ที่ที่พี่ดอยเขาไปที่งานมอเตอร์โชว์เนาะคันนี้จองคู่กันนะจองคู่กันเลยนะก็มีผมกับน้องอีกคนนึงที่เป็นเซลล์ของซิกเกอร์ครับมานั่งด้วยกันก็คือท่านใช้เอาไว้เดินทางกับครอบครัว
ครับ
นะครับส่วนของเราเนี่ยเอาใช้ในบริษัท
บริษัท
อืมมาดูกัน
มามาดูอีกคันนึง
นี่นี่นี่
ใช้งานจริงครับใช้งานจริง
จำได้ จำได้ไหมฮะจำได้ไหมฮะวันนั้นฮะที่จอด
มาสวยๆเหมือนวันนี้เลยครับ
นี่นี่ฮะ คันวันนั้นเลยฮะนี่คันวันนั้นฮะก็คือเจ้าตัวนี้เป็นตัวรุ่นไหนนะฮะน้องแบงค์
เป็น RIDDARD RD6 ตัวขับสี่เริ่มต้นครับ
อืม
ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ
อืม ไงดูฮะผ่านไปไม่กี่วัน
ตัวนี้เป็นตัวที่แนะนำเลยครับ น่าใช้
อืม
ราคาไม่แพงมาก
ใครบอกลิดาร่าลุยไม่ได้ ดูครับนี่เขาใช้กัน บนเขาบนดอยนะนี่โอ้โหดูดูบรรยากาศของรถ เป็นไงฮะ เป็นไงเป็นไง
ตัวนี้จะมาพร้อมแผ่นปิดใต้ท้องด้วย
อืมลองดูฮะลองดู
นี่ สีแดงสวยเลยนะครับ มาอย่างเด่นเลยครับ
ว้าว แดงเถือก โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูตู้ชาร์จกัน มาแล้วคนขับรถน่าจะมาแล้ว เดี๋ยวผมพาไปดูตู้ชาร์จก่อนนะแบงค์ดูตู้ชาร์จ
เร็ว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 
ดูดิ ที่เขาทำไว้เพียบเลยรองรับอนาคตอีกหลายๆคันอันนี้
อันนี้จะปล่อยกี่วัตต์
ยี่สิบสอง
สองกิโลวัตต์เลยนะ
นี่สองเลยนะนี่ของวอลโว่นะฮะที่เขาใช้รถไฟฟ้าเป็นหลักเลยส่วนตัวนี้
ครับ
Zeekr ของ Zeekr เพื่อนผมอยู่ Zeekr ด้วยนะ
อ่า
เป็นอันสุดท้ายครับเนี่ยสวยงาม
ลิดารา
ง่ายสวยงามไหมฮะสวยงามตามท้องเรื่อง โอเคนี่คันใหม่ฮะคันใหม่เดี๋ยวเราจะส่งมอบกันแล้วนะ ตอนนี้เดี๋ยวเรารอ เรียบร้อยนะ ก็ชมชมบรรยากาศไปก่อนนะ
นี่ แผงวงการต่อต่อไฟ
นี่เดี๋ยวเรามารีวิวตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ตัวนี้ฮะแผ่นปิดท้ายแฮมเมอร์แบบ manual
อ่า
การใช้งานง่ายๆครับกดครับปาดดึงลงมาปึ๊บ สมมุติจะปล่อยครับดึงครับหันไปข้างนึงแล้วก็
ด้านขวาครับด้านขวาครับไปครับ
นี่ สวยๆเก๋ๆ
สวยงาม
ปิดดึง มา หันซ้าย อ่ะ แค่นี้เรียบร้อย นี่ซื้อนะฮะไม่ได้แถมนะแถมไม่ได้แถมแถมไม่ได้นะฮะ
เป็นไงปุ๊บ
เรียบร้อยฮะ
ฝาท้ายนี่ถ้าเราล็อกรถปุ๊บตรงนี้ก็ เปิดไม่ได้ด้วยใช่ไหมครับ
อืมใช่อ้าว ผมพาไปดูตรงนี้มาแอบดูรถพี่เขาอีกคันนึงข้างหลังเป็นไงบ้าง ไม่รู้เปิดหรือเปล่าเอารถปิดโอ้โหน่าเสียดาย
ใช้งานจริงเลยนะเนี่ยขนจริงใช้งานจริง
บอกเลยข้างในเนี้ยมีแต่เครื่องมือนะครับมีแต่เครื่องมือ <laughs> ลุยป่าลุยเขาโอ้โหเยอะมากดูดิแต่เมื่อกี้เนี่ยผมเปิดเข้าไปอยู่ของเยอะมากของเยอะมากไอ้กล่องตรงนั้นอะกล่องนั้นอะเดี๋ยวอาจจะต้องอยู่ในรถคันนั้นนะกล่องเหล็กกล่องเหล็กกล่องเครื่องมือ
อ่าใช่เพราะว่าพี่เขาน่าจะเตรียมไว้
อืม เมื่อกี้เขาบอกว่าไงนะรถคันนี้เอาให้ใครนะพนักงาน
ให้ให้ลูกชาย
อ๋อลูกชาย
คนละคน
ลูกชายคนละ
ใช้คนละ
เอ
คัน
คนคนละคัน
๊ นี่ตอนนี้ซื้อให้ครอบครัวไปแล้วนะจ๊ะเรื่องของเรื่อง
คันต่อไปก็อาจจะเป็นของพนักงานในบริษัทนะครับ
ใช่ครับใช่ใช่ ที่นี่เนี่ยสวัสดิการเขาดีมากนะดูตรงนู้นดินั่นเป็นโรงเรือนเขานะพนักงานก็จะมาทานข้าวกันตรงนั้นพักผ่อนกันตรงนั้นนะครับ เป็นไงน้องแบงค์กว้างนะ
กว้าง
บรรยากาศสดชื่นเย็นเฉียว
นี่ขนาดขับรถเข้ามายังไม่ทั่วเลยอะ
อืม นู่นฮะอีกอีกสองคันเขาบอกว่าไอ้ตู้ชาร์จอีกสองตู้เขาจะเสียบไว้ตรงนู้นนู่น นี่
นู่นนะซูมไปไกลๆนะครับจะเห็นไกลๆนะครับ
นั่นแหละ นั่นแหละฮะไกลมาก นั่นแหละเขาจะติดตั้งตรงนั้นแล้วก็เห็นพี่เขาแจ้งว่า
จะ
บริเวณตรงนั้นเนี่ยจะให้เป็นแผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมด
อ๋อ
อ่าใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ทั้งหมดก็คือ
พลังงานสะอาด
เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าอะไรนะ
พลังงานสีเขียว
ธรรมชาติให้เรามาแล้ววันนี้ เราจะไม่ใช้เขาได้ไงนี่จะไปเปลืองทำไมธรรมชาติให้มาแล้วใช้ธรรมชาติดีกว่าเขาบอกอย่างนี้ นี่คือมุมมองครับของผู้บริหารนี่เขาเรียกว่าโครงการกระดาษเนาะ
ใช่ครับ
ซึ่งผมเชื่อว่ากระดาษเนี่ยมันทำอะไรหลายๆอย่างได้เนาะอีกอย่างหนึ่งครับกระดาษเนี่ยสามารถรีไซเคิลได้
ครับ
ถุงพลาสติกครับไม่แนะนำเนาะไม่แนะนำนะครับแต่ใช้ไหมก็ก็ก็ใช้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 ก่อนใช้ก่อนอ่าโอเคครับ
ใช้ แต่ใช้น้อยๆหน่อยนะ
ก็เดี๋ยวไปดูกันนะฮะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศการส่งมอบนะครับโอเคเดี๋ยวผมกับน้องแบงค์ขอตัวก่อนนะฮะ
ครับ